ไม่ก็นี่ไงก็กลับแล้ว เฮ้ยมึงกดหยุดก่อนดิเฮ้ยพูดเลย
สวัสดีฮะวันนี้เราก็จะมา วันละอ่อนนะฮะตอนนี้ก็ตอนช่วงกลับแล้วนะครับ เราตอนแรกมาถามพี่แบงค์ก่อนนะฮะ พี่แบงค์ครับรู้สึกไงครับกับงานละอ่อนปีนี้นะฮะ
ก็วันนี้ครับ เล่นไข้แดกครับแบบ เปียกมากไอ้สัส
<laughs> โอเคนะฮะนี่ก็ พี่ละอ่อนนะครับเรามาถามกับพี่ต้นครับพี่ต้นว่าไงครับกับงานวันนี้นะฮะ
เจ้าของโทรศัพท์ ไปทางอื่น
ไอ้แซด <laughs> โอเคครับ
เบน เบนครับเบน เชิญด้านหน้าเลยครับ
มาครับวันนี้ครับรู้สึกยังไงครับผม ดีไม่ดี
ก็เยี่ยมไปเลย
สาวรักเยอะไหม
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยนะ
เจอรุ่นน้องแจ่มๆเยอะเลย
เย้ เราก็มาถามพี่ฟุกอีกคนหนึ่งฮะ พี่ฟุกครับวันนี้เป็นยังไงครับกับงาน ละอ่อนครับผม ขอถามนะครับว่ารู้สึกไงฮะ
อารมณ์ไม่ดีครับ เห็นนมนิดเดียวเอง
เป็น อ๋อเห็นมันไม่เดียวเหรออ๋อ <laughs>
เฮ้ยสองคนอีกสอง
เราก็จะมาอีกคนนะสองสามคนนะเรามาถามก่อนนะฮะ พี่บูมครับ ผมมีอะไรถามวันนี้รู้สึกไงครับกับงานวันนี้ ครับผมมึงคุยกูหน่อยยังดีสัตว์
มันบอกว่ามันปวดหัว นี่
ฮะปวดหัวปวดหัวเหรอ พี่น้องครับ
เอ้ยจะครบคนแล้ว
ครับ มึงไงครับพี่น้องครับวันนี้
สวัสดีครับผม
โอเค ครับนี่ก็คืองานบรรยากาศนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จบแล้วนะครับสำหรับ <laughs> แล้วก่อนจบอ่ะผมขอถามหน่อยครับพี่ก๊อฟ วันนี้เป็นไงครับ
สนุกมากเลยครับ
มันไหมฮะ
มันมากๆครับ
เป็นไงบ้างสุดๆเลยโอเค <laughs> วันนี้ก็คืองานนะครับ เราขอจบ การแสดงเท่านี้นะฮะ ครับจบที่นี่นะฮะสิ้นสุดการปี58นะครับเราอ่อนครับสวัสดีครับ
Getting live.